วัย 12 ปี ลูกครึ่งถิ่นไทยหัวใจหมอลำ
สวัสดีค่ะ หอดบุญเดียนหกยามฝนตกพันพื้นเธอก็ยืนสะอื่นจนจะเจอหนาวหาแท้น้อง บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ตอนตาลอลอลอเดี๋ยวบ่คนห้องเสียงจวดที่บังไฟแสนก็ได้ยืนคอแค่และบ่เห็นเห็นตอนที่ฟ้ามันเสียบ่ได้ขาดผู้ชายอ่อนธรรมชาติสักขนาดคำลาตลอดสัญญา ให้หูเพื่อ เฮ้เฮ้เฮ้ เสียงดังต่ำดังต่ำดังต่ำกะละว่าดังต่ำที่มาลงบุมบามคนวิ่งสนันเสียงดังต่ำที่มาลงบุมบามคนวิ่งสนันคงขยันไปแต่อยู่ห่างกันเลยอยากสงสัยคือตั้งอายสูดใจตั้งใจใจข้างง่ายนั่นแหละข้างข้างร้ายที่ค่ายลืมบอกเสียงของเรามองของเจ้าของเพื่อนห้องกระท่านจะบอกให้นางเศร้า ห่วงหา เห็ดบังไฟแสนตั้งหาสาวสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลมลมแต่ลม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 ที่ฝ่าดังมาลอยลมแต่ลอยลอยไปบอกว่าใจไอ้ลูกลงเที่ยวหลายเที่ยวว่าเพียจนลงยารง บ่โต คำจา โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวโสยืนหอยืนหอ สาวโสยืนหอยืนหอ เห็นพี่น้องเดินตามตัวเดิน กลับก็เยอะ ใจเธอบ่มีมองอยู่ บ่มีมองอยู่ หัวใจใจนะ หัวใจใจนะ ห้ามมาดูกลางส่วนแห่ ดูกลางส่วนแห่ แฟนของน้องคนเก่าใจเงาหาท้องมันหวนใจเงาหาท้องมันหวนไหลไปนะหวนไหลเลือไหลลงไหลยาวๆลงที่ห้องน้องห้องไงห้องน้องห้องน้องจะลงทองเป็นส่งเสียงอยากมีเสียงหัวใจบ่งบอกสุขใจทอบังไฟแสนสีให้ไปอยู่เธอใจของอายต้องหัวใจสายให้มันซ้ำ น้องเจ็บจำจำ บ่ลืมได้ เออ ไปกันต่อกันละกันค่ะผู้สาวบางพวงค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอเสียงคนบางพวงหน่อยค่ะ ผู้สาวบางพวนหมู่ส่วนไปใส่ก็ไปหมอลำบานใจก็สอดแจงจังฟ้าพวกเขาอาศัยสิ่งผู้บ้านนั้นจนตาทาง กางเกงขาเขาใส่เสื้อรักเอามาไปแต่เสื้อจะเดินสยายบ่อ่อนซ้อนกระเซ มีบุญมีงานทุกบ้านต้องมีหมอลำบ้านใดบ่จ้างกับพูดด้วยความ เจ้าภาพพิธีใจบ่ใหญ่บ่เกินเจ้าภาพพิธีใจใหญ่พ่อตาเถิดทั้งไว้เหตุกันน้องเอ สิใส่เบิดอยู่ว่าจ้า งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลปินผู้ไทยก็คือสาวน้อยปอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนสินเตยถึงใจยะถึงใจยะถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อเอาผู้ใหญ่ ดอกโซเฟียน้ำเด้อค่ะ ผู้สาวมักมวนผู้ส่วนไปใส่กับไปแต่เดียวหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูถ้าทงน้อยน้อยนะหัวบ่ทันแม่งอยู่บางหอยน้องน้อยบ่ทันมีไผกบอยู่ถ้าอยากเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งบ่จ้า อะจอกจอกจอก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  ผู้กับผู้เก่งมาจ้า เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลป์เป็นผู้ไทยพอผู้สาวน้อยบอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนสินเตยถึงใจยะถึงใจยะถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อเอาผู้ใหญ่ นอกโซเชียลเด้อ ผู้สาวมักมวนหรือส้นไปใส่กับไปแต่เดียวหัวใจบ่ทันมีไผเคียง ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูถ้าทงน้อยน้อยนะหัวบ่ทันเป็นอยู่บางหอยน้องน้อยบ่ทันมีไผจูบอยู่ถ้าอยากเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งมาจ้า อะโจกโจกโจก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  ผู้กับผู้เก่งมาจ้า อะโจกโจกโจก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  ผู้กับผู้เก่งมาจ้า ฝากน้ำเลยนะคะฝากน้องโซเฟียไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนั่นแหละเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
สาวน้อยวัย 12 ขวบเท่านั้นนะครับลูกครึ่งอังกฤษไทย และฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับบางจากกี่มือที่ผ่านมา
ตัวแฟนมาจังไดค่ะ
ขอสักท่อนหนึ่งตอนนี้10เท่าไหร่แล้วลูก
11 ล้านวิวแล้วค่ะใน TikTok
11 ล้านวิวนะครับ ขอฟังท่อนอีกสักท่อนหนึ่ง